อันนี้เขาขายต้นไม้นะจ๊ะ ตัวนี้ ปี Stop it. Stop it. Order donut, donut.
Are you busy, mobile?
Yeah, I have an online order, KQ55.
For two?
Yes.
All set.
Thank you.
You're welcome.
อันนี้นะไวมากเลยแหละ เพราะว่าเราออเดอร์ในโทรศัพท์แล้วนะคะ แล้วก็มานี่คือมารับเลยนะ มันก็จะง่าย เราไม่ต้องมาออเดอร์ทีละตัวทีละตัวนะจ๊ะ แล้วก็บางครั้งเราออเดอร์แล้วคือแบบเขาฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ ก็คือเราเก่งกันไปน่ะ เขาฟังไม่รู้เรื่อง เขาก็เออ เออ แต่ว่าผลสรุปก็คือเราได้ในสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการนะคะ ก็เลยสามีก็จะชอบออเดอร์ ออเดอร์แล้วมันก็ได้discount ด้วยนะคะ ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างนี้แหละนะคะ มันก็จะถูกลงนะ ตอนนี้ก็มารับแมคโดนัลล์นะคะ มารับแมคโดนัลล์ก่อนแล้วค่อยจะไปที่ไร่ไปขุดมันแก้วนะคะ มีคนซื้อ
Hu chua
มีคนซื้อไม่เยอะ 4-5 ถุงนะ 4-5 มัดนะคะ ก็ไปขุดให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่รู้วันนี้ฝนตกนะ ฝนตกนี่ไม่รู้มันแก้วของเรานี่เล็กๆนี่อาจจะไม่แตก แต่ว่าของคนเจ้าอื่นนี่เขาอาจจะแตกก็ได้นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ไปช่วยกันขุดมันแกวกันจ้า Go ahead.
Can I get a receipt? Receipt?
Yeah, all set. Receipt?
Yeah.
There you go.
That way I know what I ordered.
Yeah.
Sit down. Baby, you have to go sit down.
อย่าไปพูดแค่ตบไฟหนู อ๋อ อันนี้ของเรานะคะ มีไข่เนาะ อันนี้คือเป็น breakfast นะ มีไข่ มี sausage แล้วก็มีชีสนะ bread อันสองอัน 4 ดอลจ้า แล้วก็เราก็ได้อีกตัวหนึ่งอะ ชื่ออะไรนะ อ้ายยา ตัวนี้ด้วยนะ เราพูดใช่ไหม
Hash brown.
เขาเรียกว่า hash brown นะคะ นี่ ตัวนี้มันจะเป็น โอเค brown นะ มันก็เป็นมันเนาะ เป็นมันนะคะ สวยไหม สวยเนาะ ช่วงเช้าขายแบบนี้นะคะ ช่วงบ่ายนี่เขาจะขายเป็นเฟรนช์ฟรายนะ ช่วงเช้า กรอบนอก นุ่มใน จะเหม็นน้ำมันนิดหน่อย เหมือนเหรอ เหมือนน้ำมันจะเก่า เหมือนน้ำมันจะเก่า ร้อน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  เหนียวเหนียวเหนียว ตัวเบรดตัวนี้จะอร่อย เหนียวมาก
Israel.
อ๋อ
Nah.
Is it orange?
Palestinian.
ขอให้คนไทยทุกคนนะคะที่อยู่ที่อิสราเอลนะคะ จงปลอดภัยนะคะ สงครามนี่น่ากลัวเสมอเลยนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะ เราก็มีญาติที่ไปอิสราเอลนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ติดต่อได้หนึ่งคน แต่เหลือสองคนยังติดต่อไม่ได้เลยจ้า อย่าบอกเลยว่าเราเจออะไร โอ้โห เห็ดเยอะมากอ่ะ ป๊าดโธ่ นี่ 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 เห็ดทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เห็ด โอ้โห เห็ดใหญ่มากอ่ะ ป๊าดโธ่ ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยจ้าพี่น้อง ไม่อยากบอกเลยว่าเยอะมาก โห มา ไม่ ไม่ ไม่กล้า ไม่กล้า โซฮาร่า ว้าว สุดยอดเลยพี่น้องจ๋า เห็ดกินเป็นเริ่มเทิ่มเลยนะพี่น้องจ๋า ใหญ่แบบนี้เลยอะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะคะ ขึ้นเยอะเชียว เป็นตุ่มเป็นตุ่มเลยจ้า โอ้ เยอะมาก นี่แบบนี้แหละ แบบนี้เลยอะ เยอะมากอะ นี่ ลูกนี้ก็สวยสวย เห็นไหม สวยเชียว ป๊าดโธ่ ใหญ่มาก มันจะมีพิษไหมนะ นี่ลูกนี้ก็ขึ้นเนี่ย นี่ นี่ มีขึ้นนี่นะ เนี่ย อันนี้ก็ขึ้น โอ้โห ใหญ่มาก เยอะสุดๆ เลยอะ เยอะมาก เยอะมาก กลับรถมาเพื่อให้ทุกคนได้ดูเห็ดนะ ได้เห็นเห็ดนะ เห็ดเยอะมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆ นะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะพาทุกคนไปดูชโยดี้หรือว่ามาซูนะคะ มาซูที่เยอะมากเลยจ้า แล้วก็พร้อมกันไปขุดมันแก้วครั้งสุดท้ายของเราในปี 2023 ด้วยนะคะ
มีการสอนพี่ด้วยนะ
เนี่ย